อ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อ๋อสามมุก อ๋อ
กวานตากระบะกระบอกแล้วเนาะเฮ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> นี่บ่อน ฮึบ อืมระวังด่าออกได้ป่ะท้าย
อืม อ๋อ
โอ้ โต เที่ยวคุณมา สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักเด้อว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอๆกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาสำรวจธรรมชาติป่ามันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า หลังจากที่ว่าเฮา ได้ปลูกไปก่อนหน้านี้ก็ บ่เคยลงมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาเบิ่งเนาะ อ่าตอนนี้มันเฮาก็ เริ่มกลนแล้วเนาะ มันตูแม่พ่อแม่พี่น้องเลย ป้า เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจากสภาพสวนมันแล้วโอ้คือสิบ่รอดเนาะ <laughs> ครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าทางสาวมุกดาก็ได้เข้ามาเบิ่งข้างในเนาะส่วนหลายก็ไปเวียกไปงานก็บ่ค่อยได้มาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็กลับจากเวียกจากงานแต่เวียงแต่เว้นแล้วก็ลงมาเบิ่งแล้วก็ มากลมันเนาะมาซอย น้องว่า โดยเอ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะโดย อ่าโถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีหยังอันนี้เนาะ ปลาหยาหรือปลามันอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ตาย อันนี้ก็ภาคส่วนที่ว่าเพิ่นอ่ากลไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ก็เพิ่งจะเริ่มกล กะบอกกี่มื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลกะ ว่าแหละผู้เดียว กะบ่ค่อยมีอ่าคนกลเนาะทางเฮากะไปเวียกไปงานแน่ มื้อนี้กะ มาเบิ่งบ่าวทาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จากเราขุดมันจากเราเสียหญ้าให้เนาะทางนั้นเนาะเออ จะเห็นยังนะบ่าวทา ฮะ
เอ้า
รับจ้างบ่นะ
โอ้ยสบายดีโดย
<laughs> โดย ใช้ต่อมันเจ้านะ
คนเนาะสมุก
ขอยคิดว่าจะเสียหญ้ามันนะบ่แม่นบ่ซะ
หก พ่อแม่พี่น้องเลยโอ้หกเนาะ
โอ
หญ้ากับมัน้
ตะ
หญ้าหลายกว่ามันสมุกเลย
<laughs> ข่อยเชื่ออยู่
โดย
อ่าใช้บ่ทาข่อยบ่เห็นฮอดกระแตข่อยเข้ามาข่อยบ่เห็นฮอดต่อมันน่ะนี่
เด้สมุกนี่ขุดขุดเอาเลยนะ
ขุดเอาเลยบ่นะ
แม่น
อ้าวว่าเป็นตาย้านแท้นี่
มันนี่กับพ่อแม่พี่น้องเลยทางหมอถากับสมุก มารับจ้าง
รับจ้างบ่
กนมันมื้อนี้
<laughs>
หาเงินหาคำหรือว่าไปไส่น้ำมันรถมื้อนี้
ใส่น้ำหมวกใส่น้ำมันบ่
แม่ทางพี่ให้น้องเบิ่ง
โอ้
โดยหรือว่าจนแห้งสมุก
โดย จน <laughs> กูดเนาะ
แม่กูด
บ่แม่นเกาะบ่กูด
อืมต้นไม้สมุกเลย ไม้แล้ว
<laughs> ก็เลยมากดมันบ่พอได้เงินขายค่าน้ำมันรถบ่
โดย อืม
อ้าลองมึงดูบ่ทา
เห็นไหมสมุกเอ้ย ออกนอกก่อน
เอาไหมเอาไหม
อ้าว
อ้ำบ่ซับหัวมันบ่นะบ่ทา
ครับผม
อืม ใช้เฮ็ดอันนั้นได้บ่บ่ได้ก้นออกบ่นะขุดออกได้บ่
ถ้าถ้าเบิ่งเด้อหัวเด้อสมุกเด้อ สุดจ้างกะ
ว้าว
บ่แพงดอกสมุกเลย
<laughs>
วันละแสนห้า
เสีย
แสนห้าก็ไล่เป็นเงิน ไทยเฮากะ สิประมาณอยู่ สองสองร้อยบ่ สองร้อยบ่ฮอดเนาะร้อยกว่าบาทเนาะ
สอง สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าบ่
แม่นอ้าเบิ่งดูเขามาโซพี่โซน้องดู
สองร้อยกว่าเนาะแม่นละ
มันจ้ะนะป้าโธ่มีหยังอันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเท่าหัวโปมือข่อย <laughs> สูตรยังนี่พันยังนี่
อืม จักพันหยัง พ่อแม่พี่น้องอยากได้แนวอยู่บ่เนี่ยนะ
โอ้ <laughs>
เอาอยู่บ่แนวนี่เนาะ
ข่อยเบิ่งยังสิบ่รอดนะเนาะผู้อามาทักทายสบายดีทั้งนี้ก่อนเด้อ
โดย ผู้เจ้าของเพิ่นสมุกเลย
สบายดีอ่ะ
สบายดีเด้ อเนาะอันนี้ก็น้องเคยอ้าชื่อได้ไดนี่
โดย
คือบาเตอร์
เออบอเตอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งพี่ได้ซานี่
อันนั้นกับเมียนะกะ
เมียบ่ <laughs> สีภรรยาแม่
ห้าพันมืออยู่นะกะ
เอ้า เก่งแท้ลองของวะ <laughs> ลองหนังได้บ่ล่ะ
พันมือนะพันนั่นพันมือเจ้าของ
โอ้ย
เดี๋ยวมันเนี่ยสมุกเนาะ
เนาะ ไว้ใส่มันแต่ใส่มือเจ้าของสงสัยลองของพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ปุ้งเนาะทางนั้นก็ได้
อืมบ่ได้ดอก
อืมมันต้องคูดก่อนได้นี่
เพราะว่ามันดินมันแข็งสมุกเลย เบิ่งมา
<laughs>
เทียมเก่าบ่ขึ้นหมดนะ
เพราะว่า
อืม
สมุกเลย
เจ้าทางออกคนดูปะถาเจ้าจะพึ่งว่า เจ้าทางก็ทางไหนเจ้าขอยำแทงป่าเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป่าหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตุ้มแง่แต่ว่าตุ้มแง่สมุกเลย
ฮะมีตุ่มแย่อีก
แม่นแม่น
ปลามุ้ยบ่มีมุ้ยบ่มันยังมุ้ยมุ้ยเนาะ
แม่นครับ
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่า
พระอ่านภาษาไทยเขาเพิ่นฮ้องอีหยังสมุก
แมงมุ้ยบ่เมีย
แมงมุ้ยบ่
หมามุ้ย
มามุ้ยเนาะ <laughs> เออ
บ้านเฮาน่ะตุ้มแง่
โอ้เอามาช่วยอยู่มียังอะนะ
เจ้าไปเจอนั่นก็บ่ได้นอนเบิดคืน
เฮ็ดเป็นตาย้านแท้เนาะ
เก่าเบิดคืนเจ้า
โย่คันยังยอกยังแยกเดี๋ยวปานว่าได้เนาะ
อืม
ลองดูว่าทาลองดู
ของเราสมุกเด้อเราต้องขุด
อืม
บริเวณสมุกเอ้ยขุดอ้อมเพิ่นได้
อืม
ขุดอ้อมว่าอ้อมหม้อยมัน ซับนะสมุก ทำออกกันเลย
อ๋อตะ หัวมันก่อไปพ่อหัวมันน่ะบาทาเจ้าคอยก็ซับหัวมันนะฮะ
นี่สมุกเลย
ก้นด้วยบาทาบัดนี้บ่เอาน้ำมาก้นออกบัดนี้ จะขุดอะไรให้อันทั้งเพิ่นน่ะก้นออกนะ
นี่สมุกนี่
อ้ามันหักได้ได้นะบาทาเอ้ยนะ
บ่ฮักแล้ว เด้อ
นางกุ้ยเอาพวกหะ
อืม ว้า
อืม มีหยังอันนี้เนาะ ที่ปิตยานแท้บาทามันจ้อย <laughs> พายอยากได้ได้พันมาเอาแน่นะบาทาเด้อ อืมมันมันหักได้บ่ถาเอ้ยนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
อืม สม
โอ้
ค่ะ
มื้อนี้พามาเบิ่งวิถีธรรมชาติเนาะมื้อนี้ พอมี เอฟ ซี เอาสาวมุกเอ้ยพาอัน ไทยอันน่ะบรรยากาศธรรมชาติแน่ว่าซั่นเนาะมื้อนี้พามาเบิ่ง
โดย
ธรรมกะอ่าธรรมชาติสวนมัน <laughs> อาจจะแบบว่าลืมบ่ลง
คือว่า อืม
เฮาก็
มันรถสมุกเลย
บ่ค่อยได้เข้ามาเนาะบ่ท่า
อืม
ไปเวียกไปงานตลอดมื้อนี้ก็กลับแต่เวียงแต่เว้นก็เลยลงอ่ามาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้ก็จักข่อยสิไปทางใดก่อนบ่ท่าเอ้ย เนาะเฮ็ดเป็นตาย้านแท้นี่ โอ้ตายตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือโห สัตว์ใส่อันต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันป่าหญ้าเนาะบ่แม่นป่ามันก็คือแบบว่ามันนี่เฮาก็แบบว่า ปลูกธรรมชาติเลยแบบบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติธรรมชาติจนกลายเป็นว่าธรรมชาติลงโทษเนาะ อันเดี๋ยวมาเบิ่งมาทายกัน
อันคือ
หึ
อันนี้คือ แนวกดมัน
อุปกรณ์งัดจ้ะบ่
แม่นอุปกรณ์งัดพ่อแม่พี่น้องเลย้
โอ
ถือว่าเฮา งัดงัดขึ้นมาเนี่ยออกประตูประตูเลย
บ่ถั่วเลยบ่
บางทีก็ขาดขาดเราก็ต้อง
อืม
ขุดเอา
โดย
โดย
เอาลองมึงดูลองมึงดู อันนี้เขาเอิ้นว่าพันธุ์อันมันหยังนี่บ่ท่าจะฮู้บ่
อันนี้เพิ่นฮ้องว่า พันธุ์มัน มันอิหยังเลย มันขาวเพิ่นฮ้องอะ
แม่นบ่บ่ท่า
แม่น ทางภาษาใน เอาแม่เพิ่นฮ้องว่ามันขาว เด้อสมุกเด้อ
ดินคือสิแข็งแท้นี่บ่ท่า
เออเจ้าทำเบิ่งเด้อ
เออ อ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อ๋อสามมุก อ๋อ
กวานตากะบะกะบ่แล้วเนาะเฮ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบ่ท่า <laughs> คุ้มค่าน้ำมันอยู่บ่บ่ท่ามื้อนี้บ่แท้ก็ได้จักแสนหนึ่งใครอยู่เด้มื้อนี้
ถ้าคือ นี่ ถ้า ถ้าคืออันอยู่ ทางฝั่งไทยเราเนี่ยเนาะสมมุติเนาะเพิ่นสิ
โดย
ใช้รถกลเนาะ
โดย
อยู่ลาวเรานี่ ปลูกก็เอาคนปลูก
โดย
อ่ะ <laughs> กลก็เอาคนกล
โดย
ขึ้นไปก็ต้องเอามือผ่านนี่สมมุติเอ้ย
<laughs>
ผ่านแล้วก็ตากแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คันสิเว้าแล้วก็
แล้วก็จั่งไปขายอีก
อ่าเทคโนโลยีเราก็ยังบ่ทันสมัยคืออยู่ฝั่งไทยปานใดเนาะ
แม่น
ยังใช้แรงคนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ๆโดย
ก็ยังค่อนข้างว่าลำบากอยู่
อืม
ก็ใช้มือแล้วก็ใช้แรงคนแบบนี้เลยเนาะ
หรือว่าหลายอย่างเนาะสมมุติ
โดย
กล แล้วก็ไปพานแล้วก็ไปตังแห้งหลายอย่าง
โดยเพราะว่าอยู่พี่เราจะผ่านก่อนแล้วเราค่อยอั่นไปตากเนาะพอไปตากแล้วกามันแห้งได้ทีแล้วเราจั่งค่อยนำไปขายส่งออกเนาะ พออยู่พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิขายเบิดหัวเลยเนาะเพิ่นกลมาแล้วเพิ่นสิส่งขายเลยบ่ได้แล้วบ่ถ่ายน่ะ
มันขาดมันหักสมุกเลย
เสียมซื้อก็บ่ได้เอาลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ปลูกกินสมุกเลย
อันนั้นก็เป็นทั้ง น้องเคย น้องสาวบ่าวทาเนาะ
อืม
เลย
อันนี้เพิ่นก็
เพิ่นก็เพิ่งจะกลับมาแต่ไทย
รับจ้างคือกันสมุกเลยเพิ่นก็
เพิ่นก็เพิ่งจะกลับมาแต่ไทยก็ บ่ยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะ
เด้อสมุกเด้อ
อ่า เพิ่นก็แม่ปุ้งคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ปุ้งกับปุ้งมาพ้อกัน โอ้โหแท้บ่ทานี่ได้อยู่บ่ ปึ๊บ อืมระวังด่าออกนะบ่ทาเอ้ย
อืม อ๋อจ้ะ
โอ้ โต เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ออกบดวี
อ๋อจ้ะ สมุก อืม เจ้าไปลองบ่
ด่าข่อยออกพอดี
ลางออกพอดี
<laughs> เจ้าก็สร้างว่าให้ข่อยดองให้เจ้าก็
เด้อสมุกเด้อออกเด้อ
บ่ อืม
เจ้าเด้อสมุกเด้อ
มันก็ สมธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพอมันมันเฮาก็บ่ได้อันใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังเนาะ ระวังหมัก หมามุ้ยเด้อบ่าไทย
หมามุ้ยหลายหลาย
หมากัดเบิดคืนเด้อเจ้า ระวังเด้อ
ช่วงนี้ต้องหารับเลย หารับจ้างเอา
<laughs>
เอาเงินใส่น้ำมันรถก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย บัว บ่มีเงินเติมน้ำมันรถแล้ว
กูดแฮงบ่ อืมพอพาไปถ่ายคลิปแล้วก็ ก็ตอนแลงๆก็มาก็มากดมันเนาะบัดนี้เนาะ ฮึบ ยังอันน่ะบ่ท่า
เอ้า
โอ
ขาด้ได้สมมุติตัวนี้
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
หมายไว้เนาะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาเสียมได้มากลเด้อ
หมายไว้
คือบ่ให้ผู้หนึงขุดแล้วผู้หนึงก้นไปนำหลังหึเอาไปนั่นเนี่ยคือสิไวแท้
ดูขึ้น เอาวันนี้หมายไว้
อันใดบ่ท่าคือข่อยเว้าอันใด ผู้หนึงขุดแล้วก็ผู้หนึงก้นไปนำหลังน่ะคือสิไคแน่แท้ข่อยว่า
แล้วสมมุติแล้วตัวนี้หัวใหญ่สมมุติ
เพราะว่ายันลำใหญ่สินะบ่ท่า บ่ได้บ่ได้บ่ท่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืมได้ได้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ฮึบ โอ้ยยันไม้หักเด้โอ
โอ้
้
โอ้บ่ได้สมุกเลย้
ข่อยบอกแล วอย่า
โดน
เอาเอาเอาจกมาพี่
สมุก จะเบิ่งนี่
ลำใหญ่
อ๋อ โอ้ เอาต้องเอากดเอาลำน้อยเอาสมุกเลย
เอาผู้ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งขุดแล้วผู้หนึ่งงัดไปน้ำลังหั่นนะข่อยว่านะ
บ่กดลำน้อยเอาสมุก
งัดตัวไอ้ทางไปเด้อ มันขาดตัวนี้กัน
จะเฮ็ดไปซ่าน่ะมันเสียของนะบ่ทาย
สมุกสมุก จะเบิ่งสมุกตัวนี้ อ๋อ ถ้ามันตัวน้อยได้อยู่สมุกเลยเพราะว่านั่นอาจจะหัวใหญ่
แม่นบ่ว่าท่า
อ๋อ
บ่กับดินมันก็แบบมันบ่อยากพูปานใดเนาะ
อ๋อสมุกเลย
ออกอยู่บ่ว่าท่า
จะเบิ่งไหม
หักหักไปนำก็มีแย่น่ะ โอ้ยสามหัวเขาเลาะ <laughs>
ว่าหัวใหญ่อยู่เนาะ
อืม เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางนี้ใส่เสียมคุดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวตัวนี้ไปให้แม่ปุ้งก่อน สัมภาษณ์แม่ปุ้งให้พี่น้องเอ้ย
โอเค ตอนนี้นะ
อืม มาสาป้านี่ อันนี้ก็สิว่าแล้วกันน้องสาวเนาะหรือว่า พี่สาวกับดาวสาวลาวว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
แดดขนาด
อ่า ทางนี้เราก็เก็บมันตัวนี้เนาะ มันก็หัวบ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ
บ่งามเลย
ธรรมชาติลงโทษ พอปลูกแบบ ธรรมชาติแห้ง อืม กลจักมือนี่ได้มือละ
บางมื้อก็ สามสี่ศอกบางมื้อก็ห้าหกศอก
โอ้ โอ้สามกับสี่ก็เป็นเจ็ดเด้เนาะ <laughs> หลายอยู่เด้
บ่ได้เมื่อยก็บ่ฮอด
อืม พอคันสิว่าแล้วก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะเพราะว่ามันเป็นของเราเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ากลทางป่าแท้เนาะระวังหมาหมาหมากัดเด้อ
ต่อมาแต่การนี่อยู่
หมามุ้ย <laughs> หมามันสิกัด <laughs> ระวังได้บ่ถ่าย อืม ทางนี้ก็เราเป็นคนพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ก็มันลม
ตัวใหญ่ไหมมาแล้ว ผมมีผู้คน
บ่ใหญ่เนาะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
ต้องมันนั่นน่ะ
ต้นน้อยๆแล้วก็น้ำหมอ
ตรงแง่มันไป
น้อยขยะหรอก
น้อยก็น้ำหมอจะหมดดีแล้วคน
นี่ ตัวสมุกเลย
ฮะ
มักจุกนี้
ระวังเด้อเจ้า เอ้ามีหยังอะน่ะ บ่ได้ดอกบ่ถ่ายเขาเบิ่งกัน
พูดเอาเนาะ มันน้อยสมุกเลย เจ้าคนก็อยากมักจุกนี้นี่ ตัว
ระวังเด้อเนาะ
เออท้าทายมัน
<laughs> คือว่าได้เพิ่นทดลองของจัก แล้วมีแนวกันไว้จักบ่
มันก็ย่านเนาะ
ขึ้นไปเกาหย่องๆจัก
เออ
นอนคืนนี่สมุกเลย
<laughs> ว่านางเป็นตื่ออยู่ <laughs> เป็นหยังเพิ่นว่า
เป็นนั่นนะ
<laughs> มีแต่ว่าผิวแพ้ว่ะ
เฮ้ยถ้าเป็นนั่นเป็นปีศาจบ่เนาะ
<laughs> ขี้กาคือเดี๋ยวหัวลบมันออกนี่ <laughs> มันบ่แม่นแน่เนาะ อืม
ขึ้นหัวหัวนิดหน่อย
ธรรมชาติลงโทษได้นี่ ก็อันนี้ก็ถือว่ากระแดนเนาะพ่อแม่พี่น้องคันสิว่าแล้วก็หืดยาก็บ่ได้ใช้บ่ได้นั่นเนาะบ่ได้พ่นบ่ได้ฉีด
ว่าปลูก ไปซื้อยาเนี่ย
แบบธรรมชาติเกินเสียบไว้แล้วก็บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
ถ้าถึงมันสบายเลยเก็บมาเลย
รอให้ผู้หนึ่งอันนั้นก่อนขุดก่อนบ่ทานี่มันบ่ได้โอ้
โอ้สมุก
ขอยบ่คิดบ่ฝันเลย
อ๋อ
โอ้หัวใหญ่เด้บ่ทาเอ้ยน่ะ
ยังไงชุดละบ่อน
<laughs>
เจ้าเบิ่ง
โอ้ นักน้ำขี้ดินก็พอแห้งแล้วขอยเบิ่งเนาะ
เอากลับเอากลับ
อืม อ๋อ
อืม คันบ่ได้แท้ก็ได้อันเหงาหนึ่งส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพอมันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ มันแบบเป็นมันธรรมชาติ อืม
ต้นบัว
เป็นหมูน้องก็มีสมุกเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มีหมู
มันเป็นบัว มันที่นี่ยัง
เออ โอ้ตาย <laughs>
เดี๋ยวมันเน่าเนาะ
แบบนี้
อืม
อ๋อสมุกสมุก
โอ้ง่ายคักแท้เฮ้ยนะ
ตรง ง่ายก็ง่ายเนาะ
อืม
คือตอนนี้มันแน่นกัน
อืมดินมันเพี้ยนไปใช่มันอย่างแน่นนะ อืม
พอละ
มัน
อืม ฮึบ
อืม
อืมเน่านำก็มีบ่ทาย
เน่าสมุกเลย
มันขาด
เน่าก็เน่าเนาะ
เนา
ทั้งเน่าทั้งขา
เน่าเนาะ
เนา เราเป็นแบบเราเนาอย่างเงี้ย
อืม
บลุกน้องเนาะสมุก
อืม
เนาอันนี้
เน่าเนาะ
เนา
อ๋อสมุก
ป้อของแท้ได้บ่ถาเอ้ยเจ้ายาเด้อ
มาแม่
เจ้าผัวหัวเป็นขี้กากนั่นนะ อืม
แต่มัน แต่ตะปัดหัวนั้นยากเนาะ
อันนี้ก็ สิว่าแล้วก็แบบว่า
เอาแม่สมุกถึงเอาสมุกจ้ะเนาะ
อืม บ่ไหวแล้วข่อยว่าขาย
ฟันเลย
มันรับได้จ้ะ อ๋อสมุก
อ๋อมีหยังน่ะบ่ค่ะ
ตัวใหญ่ที่สุด
<laughs>
นี่คือตัวใหม่
ธรรมศาสตร์เกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกก็แบบ กระแดนมันได้ส่ำนี้กันเนาะ โอ้ตอนนั้นคักแล้วบ่ถาเอ้ยนะ
ขาดขาด
<laughs> อืม ได้ส่ำนั้นก็โอเคแล้วเนาะได้ส่ำนี้หั้นนะก็มันมันก็บ่ได้อันนั้นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
เจ้าของคุณเอาบัตรชวนนี่บ่คอลายสมุกเลย
ขอเท่าใด
ขอประมาณ สามล้าน สามล้านก็ถ้าตีเป็นเงิน พี่น้องฝั่งไทยเฮากะ ซอยสมุก สอง สามพันเนาะสามพันกว่า
แม่น ประมาณสามพัน
เลย ประมาณนี้แหละ
<laughs>
ไปนี่เนี่ยกะ ขึ้นไปแล้วก็พาน
เออ
นั่งพานพานแล้วก็ตาก
โอ
คือ้ว่าโอ้ยสมุกเลย
ลำบากเนาะ
อืม
อืม คือนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องนุ่งกะแม่ปุ้งแม่ปิ้งกะบ่ได้อยู่
แม่แม่
<laughs> บ่ได้เซา มากลมันว่าซั่นเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ก็
มันเฮาอยู่กับวันนี้อยู่ซื่อๆนั่นนะ
ยังยังพากันเฮ็ดแบบนี้อยู่บางพื้นที่เนาะ
จะกินก็ดู กินเด้อกินนั่นเออ ว่าปีนี้นะถือนะกิน ครับนี่นะ แบบนั้นเลย โอเค
เอาดีอะบ่าถาเอ้ย
เจ้าสมุกเด้อ
เออ
เจ้าเบิ่งเด้อ
หนึ่งสองสาม อุ้ยระวังดีดข้างกระไตเด้อบ่าถา
หากำ
โอ้ยเนาะ
หากำ
โอ้บ่าถาเอ้ยเศร้าๆเจ้าเฮ็ดบ่เป็น
ญาตินะสมุกเอ้ย
กระเป๋าก่อน
อืมระวังเด้อ
โอ้หัวคือสิใหญ่เบิ่งเนาะ
ข้อยยันหัวไหม้เด้อบ่าถา ข้อยยันไหม้หลายกว่า
บ่ไปเบิ่งหัวคือสิใหญ่สมุก
เอาตัวนี้ออกก่อน
มันบ่นะคะซับมันบ่กิน
เอาเนี่ยออกก่อน
โคนโคนใหม่
อืม เพราะว่าดินนี่ก็เป็นดินบุกเบิกเนาะแต่ก่อนเป็นป่าเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เพิ่งจะปลูกมันได้สองปีก็โอ
โอ้ขาดแล้วครับ
้
ตัวใหญ่อยู่แต่ขาด
อ๋อหัวใหญ่เด้นั่น
ขาด
อืม เออ อ๋อใหญ่ได้ปะคะโอ้
ฮะ
น่ะครบง่ายนึง
ตัวใหญ่
อืม กดไปสิอันทุกงานนี่คือสิได้พอค่าน้ำมันรถไว้อยู่เนาะ
ขาดดิกัน
บ้านนอกคอกนาเฮาก็บ่ค่อยได้มีเวียกมีเฮ็ดมีงานหยังก็มีแต่พากันกนมันเนาะปลูกมัน ตัดอ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแถวนี้เฮาบ่มีเนาะบ่สะพอดสมุก
โดยแต่ว่าบ้านสามมุกดาเนี่ยยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเวียกกับงานก็ อ่าหาเวียกเฮ็ดงานทำยากยากเนาะ มีเป็นบางเขตที่ว่าตัดอ้อย แต่ว่ากนมันนี่ก็ส่วนหลายก็สิพากันกนเอาเอง คันสิจ้างก็ <laughs> บ่มีเงิน มีแต่ใช้แรงแบบนี้เลยเนาะว้าแต่ละมื้อก็บึกบืนแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
น้ำมันก่อนเดี๋ยวมันข้างอยู่ สิได้เด่น สิได้มันดิ
มีบ่
มีอยู่ น้ำมัน
โอ้
น้ำจิ้มให้ไหล อ่ะ แบบนี้แหละขาด
อืม ได้บ่ว่าถ่า ระวังด่าออกได้บ่ถ่าเอ้ย
บ่ได้ละออกสมุกสดสดดอกเนี่ย
<laughs> เพราะว่า มันเน่าเด้ <laughs> ใกล้น้องเคยจะว่าเอ้ามันคือเน่าแท้เพราะว่า
โอ้ยบ่ได้สมุกเลย ว้าปะ
เดี๋ยวพูดเอาไปนึง นำไปก่อนจะได้มันมันขาด
สุดแล้วสุดแล้ว
นะ
สุดแล้ว
โอ้
อืมพอได้อ่านก็ได้
จะกูบุกกัน
โอ้พ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะผู้
เนี่ย
อันนี้ก็จักว่าเพิ่นสิเอิ้นว่าจักจักไร่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่ามันเท่าใดเนาะก็เห็นว่ากว้างเติบอยู่ก็
มันมีแต่ป่าหญ้าสมุกเลย
นี่แหละ มีข้อยว่ามันมันเป็นป่าหญ้าหลายกว่าป่ามันเนาะบ่ถามันสิเป็นหญ้ากอเนาะพ่อแม่พี่น้องกอไปนี่เต็มไปเลย แต่ว่าปลูกน่ะปลูกเต็มไปเลยแต่ว่ามันก็มีภาคส่วนที่ว่ามันตายนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าก็คือว่าอะไรแบบอ่าเอาปลูกน่ะก็บ่ได้ฉีดหืดฉีดยาเนาะแล้วก็บ่บ่ได้ใส่ยงใส่ยาแล้วก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะมีแต่ว่าเราดูดขึ้นแล้วก็เสียบมันลงซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกแบบธรรมชาติเกินเนาะแต่เทียบกับพี่น้องฝั่งไทยเรานี่ก็โอ้เพิ่นก็สิรักษามันเพิ่นดีเนาะแล้วก็หญ้านี่ก็บ่ค่อยมีเนาะเพิ่นจะเสียอันนี้ก็ซ้ำว่าปลูกก็มันสิเสียมันก็บ่ไหวเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เพิ่นน่ะสิใส่หืดใส่ยามันก็อ่าต้นทุนมันบ่หลายเนาะก็ปลูกเอาแบบธรรมชาติ <sighs> มันก็เลยอยากลำบากแหน่เบิ่งแล้วก็มันก็โอ้ยเป็นตาเมื่อยเนาะอ่าตะฮึบบ่ทาฮึบ
มันคือหายไปเดี๋ยวนึง
โอ้ย
โอ้ยขาด
พอถึงว่าขาดมือบ่ได้เนาะ
ยังนี่แหละยังหลายอยู่
โอ้
อุ้ยฟรองของแพงก็จะว่าหาเล่นหมอสมุกเลยทำเข่ากับเข่าหน้าหน้านู้นพ่อแม่พี่น้องเลย
นาโนน
เข่าบ่งาม
<laughs> มันก็บ้านนอกของนาเฮาเนาะเฮาบ่เฮ็ดไปซี่ก็จักสิหาแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พากันเฮ็ดอ่าสู่ซนบึกบืนไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม แม่นแม่น แม่น
เอาก็มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็สิได้อ่าเก็บมันซอยอ่าเพิ่นก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยืนโคขี้เขียวมาเต้ดนๆเนาะอ่ะสบายดีเด้อทางบ่าวถาทางอ่าผู้ใดหลายสร้างเนาะทางบ่าวเตอร์เพิ่นโดยสบายดีเนาะผู้ทางแม่ปุ้งทางนั้นก็สบายดีเด้อ <laughs> สงสัยเราเมื่อยแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสุคนแล้วก็ฝากคลิปนี้อ่าเบิ่งคลิปให้สาวมุกดาโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนี่ยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เข้าป่าสวนมัน <laughs> พาเบิ่งธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธรรมชาติสวนมันมีแต่ป่าหญ้าเนาะเอาท้ายนี้อ่าทางเฮาก็สิได้ขอกล่าวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี